สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากติดต่อมาหาคุณแต่ไม่กล้า ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ เมถุนตุลกุม เมถุนตุลกุม มีน กรกฎ พฤษภ เมถุนตุลกุม มีนกรกฎพฤษภ เป็นคนที่จริงจัง จริงจังซีเรียส ค่อนข้างซีเรียสนะ แล้วเป็นคนขี้หึงด้วยคนเนี้ย ขี้หึง ขี้หวง และขี้เหนียว <laughs> เป็นคนที่ คิดมาก คิดเยอะนะคะ มีเรื่องให้คิดอยู่ตลอดเวลา เป็นคนมีเหตุมีผลแหละ แต่ก็ มีเหตุมีผลเป็นของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีความดื้อ มีความอีโก้นิดนึงนะคะ แต่เป็นคนตรงไปตรงมาชัดเจน เด็ดขาด อาจจะมีความแบบเสียงดังบ้างนะคะ ดูเป็นคนผงผางอะ ดูบุคลิกน่ายำเกรง น่าเกรงขาม ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ จะมีออร่าความแบบดูดุดุนิดนึงอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีความแบบว่าเป็นคนพูดจาผงผางอะ พูดไม่ค่อยหวาน ชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ เวลารักใครแล้วรักจริงนะคนเนี้ย แต่ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาเลยเหมือนกัน ตัดเป็นตัดขาดเป็นขาดอย่างเงี้ย เป็นคนใจเด็ดมากๆคนหนึ่ง จนบางครั้งดูเหมือนเป็นคน เย็นชาก็ได้ ดูเหมือนแบบเป็นคนเลือดเย็นไปเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าสมมุติเขาแบบเขาโกรธเขาเกลียดหรือเขาไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย ไม่เอาก็คือไม่เอาเลยจริงๆ ไม่มีการประนีประนอมอะ จะเป็นแนวแบบว่า มีแค่ซ้ายกับขวา ไม่มีตรงกลาง มีแค่ถูกกับผิดแค่นั้นอะคนเนี้ย เป็นแบบนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา คุณกับเขาเป็นอะไรกันเอ่ย ความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน โอ้ เป็นความรักที่ดูจะเครียดๆนะคะ <laughs> เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีความรู้สึกดีๆต่อกันน่ะ แต่มันดูเครียดจังเลยอะ มีความกังวลเยอะ มีความเครียดเยอะ มีความกลัวเยอะ นะ อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยไปหน้ามาหลังสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันมีแต่ความคิดที่ฟุ้งซ่าน เป็นความคิดค่อนข้างไปทางลบด้วยอ่ะ คือกลัวนู่นกลัวนี่กลัวไปหมด มันก็เลยไม่คืบหน้า ไม่มีอะไรพัฒนา ไม่เดินหน้าต่ออะ แต่ความรู้สึกดีมันมีนะ ความรู้สึกดีมี แต่ความกลัวมันมากกว่าความรู้สึกดีอะสิ มันค่อนข้างเครียดอะ ดูไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ อ่ะ แถมทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ คือทำตามใจไม่ค่อยได้อะ มันดูมีขอบเขต มีกฎ มีระเบียบ มีอะไรที่ เหมือนกับขีดเส้นเอาไว้อะว่า มันล้ำเส้นไม่ได้ มันเกินรูปแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย จะทำมากกว่านี้ จะแสดงออกมากกว่านี้ก็ไม่ได้ <laughs> เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรนะ ในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ว่ามันดูแบบ มันดูอึดอัดจังเลยอะ ดูไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ คล้ายๆ เช่น เหมือนกับว่าถ้าสมมติเขาเป็นเจ้านายคุณ คุณเป็นลูกน้องเงี้ย คือทำงานที่เดียวกัน แล้วเขาเป็นเจ้านายเงี้ย คือต่อให้คุณสองคนจะมีความรู้สึกดี แต่ว่าการแสดงออกอะ มันก็ต้องอยู่ในขอบเขตอย่างเงี้ย เป็นต้น มันก็เลยเหมือนกับว่าจะทำอะไรมากก็ไม่ได้ กลัวคนอื่นรู้ ให้คนอื่นรับรู้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย และดูเหมือนคุณกับเขาณตอนนี้อาจจะมีปัญหาอะไรกันอยู่นะ เพราะแบบดาบขึ้นค่อนข้างเยอะดูมีความเครียดสูงนะคะ คือ เขาอะ เหมือนกับมีความรู้สึกว่า มันอยู่เฉยมานานแล้วอะมันต้องคุย มันต้องคุย มันมีความร้อนรุ่มในใจอะไรบางอย่าง คืออยากเคลียร์ปัญหาค่ะ อยากแก้ปัญหา อยากเคลียร์ให้มันจบ มันคาใจ เขาอยากติดต่อมาหาคุณเรื่องอะไร แน่นอนแหละ คืออยากคุยเรื่องปัญหาที่มันค้างคา คือถ้าคุณกับเขาทะเลาะอะไรกันอยู่อะ เขาอยากคุยเรื่องนั้นแหละ อยากเคลียร์เรื่องนั้นอะนะคะ คือเขาอะรู้สึกว่า เขาฟุ้งซ่าน เขาหยุดคิดไม่ได้ เขาหยุดคิด ต่อให้เขาจะแบบพยายามจะไม่สนใจแล้ว พยายามจะตัดแล้ว พยายามจะวางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันปวดหัว นะ ยิ่งคิดมากยิ่งปวดหัว แต่ว่ามันหยุดคิดไม่ได้เลยอะ มันฟุ้งซ่าน เขาก็เลยเหมือนกับตัดสินใจว่า มันต้องคุยไหม มันต้องคุยให้มันจบไหม จะเป็นยังไง จะออกหัวออกก้อย ก็ว่ากัน เนี่ย ในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ เรื่องของความขัดแย้งจริงๆด้วย เขาอยากรู้ว่าคุณจะเอายังไงอะ คุณจะเอายังไงกับเขา คุณคิดยังไง คือ ไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้ เขามีความรู้สึกว่าถ้ามันยังค้างคาอยู่ตรงเนี้ย มันจะไม่สามารถไปต่อ หรือ จะถอยหลังมันก็ ถอยยากอะ มันเหมือนกับยังค้างคา เพราะว่ายังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง คุณจะเอายังไงกันแน่ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ารู้คำตอบก็จะได้ เลือกทางออกถูกว่า โอเค จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ นะ เรื่องที่แบบเป็นปัญหากัน เขาต้องการความสงบ ต้องการความสบายใจ ใจจริงของเขาอะ ใจจริงลึกๆนะ เขาอยากให้มันแบบว่า ให้คุณกับเขาสามารถเคลียร์ได้อะ สามารถไกล่เกลี่ย ประนีประนอมกันได้ คือ ไม่ได้ต้องการจบ ไม่ได้ต้องการตัดขาด ไม่ได้ต้องการทะเลาะ คืออยากให้คืนดีนั่นแหละนะคะ ลึกๆในใจแล้วอะ คือต้องการความสงบอะ เพราะเป็นแบบเนี้ย เขารู้สึกแบบไม่สงบ ไม่สบายใจเลย รู้สึกร้อนรุ่ม รู้สึกแบบเครียดนะคะ ถ้าอย่างนั้น แล้วทำไมเขาถึง ไม่กล้า ทำไมเขาถึงไม่กล้าติดต่อมา อาจจะเป็นตัวเขาเอง ที่เหมือนเป็นคนที่ หันหลังให้คุณก่อน หรือเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะแบบไม่พูดก่อนน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนเนี้ย มันเหมือนกับ สถานการณ์มันตีกลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยอึดอัดใจ ทั้งๆที่ตอนแรกเขาเป็นคนที่ ไม่พูดเป็นคนที่เดินหนีเป็นคนที่หนีปัญหาไปก่อนอะ แต่กลายเป็นว่าตัวเขาเองที่รู้สึกแบบอึดอัดที่มันเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องคุยแล้วแหละมันต้องเคลียร์ ทีนี้ ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนเริ่มก่อนไงตัวเองเป็นคนผิดที่ไม่คุยไม่เคลียร์ตั้งแต่แรกผิดที่เดินหนีไปตั้งแต่แรกผิดที่ทิ้งปัญหาเอาไว้ นะมันก็เลยเหมือนกับเสียหน้านิดนึงแหละ ก็เลยไม่กล้านะไม่กล้าที่จะติดต่อกลับมาแล้วก็อีกเรื่องนึงนะที่เรารู้สึกก็คือเหมือนกับว่าเขาเองอ่ะมีอะไรในใจที่เหมือนกับบอกคุณไม่ได้ด้วยอ่ะ มีความลับอะไรในใจที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกไปตรงๆหรือว่า มันอาจจะบอกไม่ได้พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาคุยกันมาเคลียร์กันแล้วถ้าเกิดคุณถามคำถามอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถตอบได้อะ แล้วเขาจะทำยังไงมันก็จะกลายเป็นทะเลาะกันอีก อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทำให้เขาไม่กล้าติดต่อมา แล้วสรุป เขาจะติดต่อมาไหม ติดต่อ นะคะยังไงเขาก็ติดต่อเพื่ออะไรเพื่อจะคีปความสัมพันธ์เอาไว้เพราะว่ายังไงเขาก็ยังไม่อยากจบหรอกนะ เพราะเขายังแบบยังหวงแหนคุณอยู่ยังกลัวจะเสียคุณไปอยู่เขาติดต่อมาแน่เร็วๆนี้ด้วยไม่เกิน1อาทิตย์ ไม่เกิน1อาทิตย์นะคะ หรือถ้าอย่างช้าที่สุดเลยนะ เดี๋ยวนะมันมีประมาณ1อาทิตย์8อาทิตย์4ปี4ปีนี่ช้ามากเลยนะแต่จริงๆอ่ะไอ้4ปีเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของบางคนที่เหมือนกับว่า ขาดการติดต่อกันไปนานแล้วแล้วเนี่ยมันใกล้จะครบระยะเวลา4ปีแล้วอะ <laughs> คือมันจะไม่เกิน4ปีอะที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันที่เขาจะติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนใหญ่อะไม่ถึงหรอกส่วนใหญ่ที่เรารู้สึกมันค่อนข้างเร็วนะคะ1สัปดาห์อย่างเงี้ย8สัปดาห์นี่ก็ถือว่านานแล้วนะอย่างช้าเราก็ให้8สัปดาห์8สัปดาห์ก็ประมาณ2เดือนเนาะ ประมาณนี้นะคะเขาจะติดต่อมาแน่อ่ะโอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ